น้ำตกห้วยแก้วถึงแล้วครับ น้ำตกห้วยแก้วอยู่ด้านหลังอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเดินเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรเป็นลานหินกว้างๆแบบนี้ครับสะอาดสะอ้านสวยงามมากครับ น้ำไม่ไม่ขุ่นไม่แดงนะ นี่เพราะว่าผ่านการกลั่นกรองของชั้นหินมาจากด้านบนนะครับตรงนี้ก็เลยใสเล่นได้อยู่ครับตามโขดหินรอบๆบริเวณนี้ครับ ร่มรื่นสวยงาม เปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งไปจนถึงสี่โมงครึ่งนะสี่โมงเย็นครับ มานั่ง ชมวิวบรรยากาศสัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดได้เลยนะครับใกล้ๆ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ตรงนู้นนะเป็น หน้าผา เดินขึ้นไปหน่อยเดียวครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆพอที่จะถูกอกถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือยังสำหรับน้ำตกห้วยแก้วแห่งนี้เป็นน้ำตกขนาดเล็กมีความสูงอยู่ประมาณสิบเมตรเท่านั้นเอง อยู่ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลเพียงหกกิโลเมตร น้ำไหลตลอดปีรอบๆบริเวณมีความสวยงามด้วยทิวทัศน์ที่มีความร่มรื่นแล้วก็ด้วยพันไม้นานาชนิดที่อยู่รอบๆบริเวณนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยผาเงิบที่อยู่ด้านบนหน้าผาน้ำตกแห่งนี้ก็ยังมีลักษณะเป็นชะเงิบผาแล้วก็มีลำธารไหลผ่านลานหินขนาดใหญ่สำหรับวังบัวบานอันเป็นสุสานแห่งความรักของสาวชาวบัวบานผู้ถือรักเป็นสรณะ ซึ่งวังบัวบานเป็นชื่อวังน้ำที่อยู่เบื้องล่างชะง่อนผาสูงเหนือบริเวณน้ำตกห้วยแก้วซึ่งอยู่ในตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่เดิมเรียกว่าวังคูวาหรือว่าวังกุลาด้วยมีเรื่องเล่ามาว่าคูวาหรือว่ากุลาหมายถึงแขกคนหนึ่งพลัดตกลงไปตายในวังน้ำแห่งนี้คำว่าคูวาหรือว่ากุลาในภาษาล้านนาหมายถึงแขกหรือฝรั่งชาวต่างชาติมีการเปลี่ยนชื่อเป็นวังบัวบานเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยเหตุที่มีหญิงสาวชื่อบัวบานตกลงไปตายในวังน้ำแห่งนี้อีกวังน้ำอาถรรพ์นี้จึงเปลี่ยนมาเรียกว่าวังบัวบานแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ไปครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับฝากเป็นกำลังใจในช่อง MENAT Channel ด้วยนะครับผม